สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ค่ะ วันนี้นะคะทุกคน หลังฝนตกนะคะ อยากกินส้มนะคะ วันนี้เดินตลาดก็เลยเห็นส้มน่าทานก็เลยแบบเอาส้มมาทานดีกว่านะคะ วันนี้ทำน้ำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำปลาร้าใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ เป็นพริกป่นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ที่จริงตอนแรกว่าจะราดลงไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจิ้มเอาก็ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ จิ้มแบบเยอะๆเลยค่ะ ฝนตกๆ อร่อยนะคะ กินมะม่วง กินแก้ง่วงได้นะคะทุกคน ข้นมากเลยค่ะ เป็นน้ำปลาร้าพริกป่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เห็นส้มทีไรก็น้ำลายไหลแล้วค่ะทุกคน กินเยอะๆ เลยค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงสามรสนะคะทุกคน ก็จะมีความเปรี้ยวไม่เยอะนะคะ เสียงน้องหมานะคะทุกคน ใครเห็นคลิปนี้แล้วน้ำลายไหลก็ตามมานะคะทุกคน มาทานด้วยกันเลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเลยค่ะทุกคน อร่อยนะคะ ตาสว่างเลยค่ะ แล้วก็ทานกินแบบว่าพอหายอยากนะคะทุกคน กินเยอะเดี๋ยวปวดท้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเราเข้ามากินอย่างอื่นกันต่อนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ จะเอาไว้กินต่อ เสียวฟันมากเลยค่ะ กินเยอะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย